แต่งเต็มพร้อมวิ่งงานทำมาหากินครับพี่น้อง โอ้โห แล่นหาตันสบายครับพี่น้องนะ สวัสดีครับไอ้เสมรถซิ่งมาแล้ว ซื้อรถคอกซื้อจังไดให้คุ้มครับมื้อนี้เดี๋ยวไอ้เสมพาไปเบิ่งครับนะซื้อทั้งทีมันต้องคุ้มครับนะ All New D-Max ฉลามบกปี 2021 เท่าแลมโบออกรถ0 บาทผ่อน 6,000 ซื้อจังไดให้คุ้มครับเวลาเขาซื้อรถคอกเพลาลอยนะซื้อรถไม่ป้ายแดงหรือซื้อมือสองพี่น้องเขาต้องรู้เรื่องคอกเรื่องแม็กเรื่องเพลาเรื่องของแต่งพร้อม ว่าเขาใส่ของมือสองให้เฮาว่าหรือคือใส่ของใหม่ขันของใหม่นั่นคุ้มแต่ขันของมือสอง ของเชียงกง อันนั้นบ่คุ้มครับนะคนขายคุ้มนะคนเอาไปบรรลัยแน่นอน <laughs>
แล้วพี่เสมใส่ของยังให้ลูกค้า
นะของบรรลัยสิจ๊ะ
โอ้
<laughs> หยอก <laughs> เอาไปมึงโอ้ย
ก็เอาความจริงมาพูด
เอา อันนี้ฉลามบกเครื่อง 3,000 นะปี 21นะปี 2022 เท่าแลมโบนี่คุ้มไหมแม็ก 18 TE 37คุ้มไหมจ๊ะ
จาก
ของใหม่ TE 37ของใหม่ของไทยแลนด์นี่นะจ๊ะ
สั่งจาก
ฮะ ในเน็ตใน Google ก็สั่งไปกันแล้ว รู้แต่ว่าของใหม่ก็เอาไปเถอะ0 บาทนะแล้วก็มาเบิ่งนี่ เพลา เนี่ยเพลานี่สำคัญ
ครับ
พี่น้อง FC
Shopee
นะจะเฮ็ดเป็นเรื่องตลก <laughs> ตลกหัวเราะอ้ายหลายอ้ายเฮ็ดให้ขำสนุกสนานแต่เขามาเลี้ยงไม่ได้เขาซื้อรถเขาต้องจริงจังเรื่องเพลานี่คือสำคัญ
สำคัญเลย
เขาต้องเบิ่งแน่โอ้บักเสียมมันขายรถให้กูมันเอาเพลาอย่างใส่ให้วะ
เสียงกง
ต้องถามแน่เฮ้ยมันเอาเพลาอะไรใส่ให้วะ เชียงกง
เชียงกง
เหมาเชียงกงมามือสองเพลาคดเพลาเบี้ยวนะ <laughs> เพลาหักนะเพลาเสื่อมเพลาต่อมาเพลามือสองไปเหมาเชียงกงมาแต่ถือก็มาใส่ลูกค้าอันนั้นไม่ใช่นะจ๊ะนะไม่ใช่อ้ายนะไม่ใช่แนวทางของอ้ายนะจ๊ะ
ไอ้เขามาส่ง
อันนั้นพี่น้องออกไปเดี๋ยวก็ล่อออกไปแล้วก็ล่อแซงล่อหลังแซงล่อหน้าแล้วไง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 
โอ้ยเมื่อย
โอ้ยพี่น้องอันนี้ไอ้เว้าจากประสบการณ์จริงจะเฮ็ดเป็นเรื่องตลกไปนะเวลาซื้อรถคอกรถเพลาลอยมือสอง ต้องถามคนขายได้ดีถามมาเลยเฮ้ย เพลามือเพลาใส่ให้เนี่ยเพลามือสองหรือเพลาใหม่ต้องบอกนะถ้าเพลาใหม่โอเค อันนี้ถือว่าคุ้มเพลามือสองไอ้เสียว่าไม่คุ้มเพราะว่ามันจะเป็นเพลาแตก เพลาคดเพลาเบี้ยวเพลาที่ผ่านการใส่งานมาแล้วมันบ่คุ้มครับพี่น้องเขาบรรทุก4-5 ตัน รถกระตีลังกาเลยนะพี่น้องนะรถคอกรถเพลาลอยเนี่ย นะเน้นเลยคือต้องเพลาต้องใหม่เพลาต้องดีเพลาต้องทนคันเพลาใส่เพลาบ่ดีนะเป็นอันตรายถึงชีวิตของคนขับนะจ๊ะอันนี้บอกไว้ด้วยอย่าทำเป็นเล่นไปอ่ะอันนี้เพลาลอยเบิกไม้ครับพี่น้อง มาเบิ่งข้างในดู เลขไม้แลนหลายวะคันนี้เลขไม้10,000 เดียว นะรถที่เอามาแต่งให้ FC เนี่ยพี่น้องไอ้เสียมอยากจะบอกว่ารถที่บ่เคยใส่เพลาลอยมาไอ้ซื้อเป็นรถบ้านเดิมๆที่บ่เคยบรรทุกของหนักที่บ่เคยใส่เพลาลอยโอ้เบิ้ลตัดรถโชว์อีกรอบ นะ ทอแฟดมันเลยทอแฟดพร้อม โอ้ หมุนเลยพี่น้อง คุ้มบ่คุ้มบ่เบิ่งเอาพี่น้อง นะเบิ่งดูทอไทเท แหนบพอบ่โชคพอบ่โชคคุ้ยแหนบอีกเป็นตับ บ่พอเดี๋ยวจะไปถอด6 ล้อของอ้ายแล้วมาให้อีกนะ <laughs> เบิกของไม่เบิดโชคไม่แหนบไม่คอกไม่เผาไม่แม็กนาก็ไม่นี่คุ้มไหม เวลาไปซื้อต้องถามด้วยแม็กใหม่ไหมคอกใหม่ไหมแหนบใหม่ไหมโชคใหม่ไหม เผาคดไหมเผาใหม่ไหมยางใหม่ไหมได้ที่สำคัญยางต้องใหม่เด้อ บ่แม่นเอายาง
ยังบวม
เปอร์เซ็นต์มาใส่ให้อุ้ยปวดหัวตึ๊บ ลูกค้าแล่นไปรีเทิร์นเดียวหมุนคางล้อระเบิด
งวดประทันได้ผ่อนเลย
งวดมาได้พอเลขค่าซ่อมรถมาแล้วนะใครจะเป็นตัวสั้นพี่น้อง นะ เอาเบิ่งดู เครื่องนิ่งกิ๊กละคันนี้เลือกไม้แค่10,000 เดียวเบิ่งดิหน้าเดิมพันเดิมร่องแก้มหัวน็อตฝากระโปรงยังไม่เคยถอดเลย คุ้มบ่ คุ้มบ่ กับของแต่งเป็นแสนกับโปรโมชั่นฟรีดาวน์แบบซี่พี่น้องว่าคุ้มบ่เบิ่งเอาพิจารณาเอา <laughs> เอาฟรีดาวน์ฟรีจองฟรีจัดฟรีโอนครับและที่สำคัญ รถคอกที่ไอ้แต่ง นะ ไม่ได้ทำไรหรอกเอาการตลาดมาซื้อ <laughs> พอได้โชว์ซื้อ <laughs> เฮ็ดไปนั่นแหละนะเพราะได้ลูกค้าหลายๆเพราะให้คนรู้จักนะได้อยู่แต่ว่าได้บางๆพี่น้องแต่ว่าอยากให้ FC นะเอาไปทำมาหากินให้พี่น้องรวยมั่งมีอันนี้ก็ถือว่าอายได้บุญแล้วโอเคป่ะนั่นเห็นว่าเป็นคนดีอีกบอกแล้ว
นั่น เป็นคนดีเลย
กูบอกแล้วกูเป็นคนดีก็ได้นะอ้าววิธีการจองครับ add ไลน์ที่ไหน TikTok Facebook หรือ YouTube กดลิงก์ไลน์ add เข้ามาส่งบัตรประชาชนเบอร์โทรที่อยู่เข้ามา3อย่างเดี๋ยวไอ้เดี๋ยวเรื่องให้ของแต่งมูลค่าแสนกว่าบาทลูกค้าไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายไอ้จัดให้ฟรีคุ้มไม่คุ้มพี่น้อง FC ดูเอานะแล้วก็ ปีแรกให้ผ่อนแค่ 6,000 หลังจากนั้นผ่อนราคา 10,000 ครับนะพิมพ์ก็ว่าสุดไอ้เสมงามก็ไอ้เสมแก้วก็ไอ้เสมเดี๋ยวไอ้เสมสุ่มแจกเสื้อให้ครับพี่น้องช้าไปวัยรุ่นแก้ว